นะคะสำหรับท่านใดที่รู้สึกอึดอัดในการเทรดนะคะให้เราทบทวนตัวเองนะคะว่าเราสามารถยืนระยะเทรดได้หรือไม่นะคะการยืนระยะเทรดให้ได้เนี่ยนะคะมันประกอบไปด้วย Up Trend Down Trend แล้วก็ Sideway Trend นะคะสมมุติว่าเรารู้สึกอึดอัด นะคะกับตลาดในลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ Sideway Trend เราไม่รู้หรอกว่า Sideway มันจะมาเมื่อไหร่ ถูกไหมนะคะแต่ว่าแนวโน้มที่มันจะมาก็คือปลายเดือนอันนี้กันยานะคะปลายเดือนกันยาปลายเดือนสิงหานะคะเนี่ยปลายเดือนสิงหายาวมาถึงต้นเดือน กันยาอันนี้ปลายกับต้นนะคะมีแนวโน้มว่าจะ sideway นะคะปลายบวกต้นเดือนนะคะ มีแนวโน้มว่าจะ sideway หลังจากนั้นนะคะก็จะมีแนวโน้มทำไมคะ ตลาดเป็นเทรนนะคะเทรนขาขึ้นอันนี้ sideway trend อันนี้ up trend นะคะอันนี้ตลาดเป็นเทรนอันนี้ sideway ดังนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำไมคะประคองความเสี่ยงบริหารเงินบริหารความเสี่ยง นะคะเพื่อให้ทำไมคะเพื่อให้เราอยู่รอดได้ทุกตลาดไม่ว่าจะเป็น sideway trend up trend หรือ down trend เพราะเราไม่รู้ว่า up trend มันจะมากี่วัน sideway trend มันจะมากี่วันดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถประคองเทรดได้หมายถึงยืนระยะเทรดได้เราก็จะสามารถอยู่ได้ทั้ง sideway แล้วก็ up trend แต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่เรายังไม่มี trade setup นะคะเรายังไม่สามารถรักษาระยะได้รักษาวินัยรักษาระยะในการเทรดได้ว่าอ๋อเงินที่เรามีอยู่มันต้องเทรดได้ทั้งเดือนนะถ้าคุณยังอยู่จุดนั้นไม่ได้ให้พิจารณาความเสี่ยงเมื่อใดก็ตามที่คุณอึดอัด ในตลาดที่มันเป็น up trend หรือ sideway trend ให้คุณดูว่าวันนี้รู้สึกเทรดเป็นยังไงรู้สึกเทรดยากรู้สึกอึดอัดให้ดูวันที่เลย ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนกับต้นเดือนโอเคอันนั้นคือแนวโน้ม sideway trend แต่ถ้าเป็นกลางเดือนเป็นต้นไปในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นตลาดเป็นเทรนด์ไม่ว่าจะเป็น up trend หรือ sideway trend อ่ะ up trend หรือ down trend นะโทษทีนะคะเมื่อกี้พูดผิด ไม่ว่าจะเป็น up trend หรือ down trend มันมักจะเกิดขึ้นกลางเดือนนะคะอ่ะมาดูต่อด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นต้นเดือนนะอ่ะมาดูต่อนี้นี่ตุลาเห็นไหมคะคำว่าตุลาเนี่ย อันนี้เป็นอะไรคะเป็นต้นเดือนดังนั้นเราบอกว่าเฮ้ยปลายเดือนกับต้นเดือนนะมักจะมีทำไมคะตลาดมักจะทำไมมักจะ sideway นะคะดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดนะคะในช่วงต้นเดือนนะคะ อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกอึดอัดในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนนะให้เราหยุดเทรด ถ้าเราไม่หยุดเทรดเราต้องยืนระยะเทรดให้ได้หมายถึงว่าเงินที่มีอยู่จะต้องเทรดให้ได้ถึงสิ้นเดือนเพราะว่ามันจะยืนระยะเทรดได้ sideway เราก็อยู่ได้ up trend เราก็อยู่ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีวินัย เมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีวินัยมันจะมีสัญชาตญาณบอกเราว่าวันนี้เทรดยากว่ะให้หยุดเทรดทันทีถ้าคุณฝืนเทรดมัน sideway กี่วันเนี่ย25ไปจนถึงวันที่10 กี่วันอะมันกี่วันอะ15 วัน ไอระยะเวลา 15 วันนั่นอะตังหมดหรือยังถามก่อน ถ้าคุณฝืนเทรด หมดแล้ว ดังนั้นใครที่จะเทรดทั้งเดือน up trend sideway trend down trend ได้ สิ่งที่ต้องมีคืออะไร ยืนระยะเทรดก็คือบริหาร ใครที่ไม่ถนัดบริหาร ให้ดูว่าให้ไปสำรวจว่าเราถนัดแบบไหน ถ้าคุณถนัด sideway trend ก็เลือกเทรดเฉพาะ sideway ถ้าคุณถนัด up trend down trend คุณก็เลือกตลาดที่มันเป็นเทรนมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็คือเนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่ 12 เป็นต้นไป อ่ะเอามาดูซิอ่ะอันนี้ต่อเป็น November 11 นะคะ มาดูพฤศจิกานะคะ พฤศจิกามี sideway trend ไหม มีนะคะ ยิ่งหนักกว่าเดิม เพราะว่า 4 ปีมีครั้งหนึ่งเลือกตั้งใช่ไหมอ่ะ เลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะเอามา ตรงเนี้ยเห็นไหมอันนี้ก็ sideway trend ถึงแม้มันจะเป็น up trend มาถึงตรงนี้อ่ะ สิ้นนะคะดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่างตรงคำว่า November เห็นไหมต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยเทรดยากใช่ไหมคะ มันก็จะมีการ sideway trend นะมาถึงตรงนี้พอจบเทรนนะคะพอจบเทรนเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มามันเป็นอะไรคะ จริงๆ แล้วมันเป็น downtrend ตั้งแต่ตรงนี้มาแล้ว แต่ในระหว่าง downtrend อ่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ sideway up กับ sideway down อันนี้เป็น sideway down นะคะ เห็นไหมตรงนี้คือ sideway ใช่ไหมคะ แล้วมันทำไมคะ มันทำไม มันลงมาในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร sideway down นะคะ sideway แล้วก็ down ลงมานะคะ มันก็จะเทรดยากสำหรับบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ บริเวณนี้นะคะเท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ มันเกิดในช่วงไหนคะ ต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือน ทีนี้มันหลุดออกจาก sideway จริง ๆ แล้วเมื่อไหร่คะเนี่ยนะคะเนี่ยหลุดออกจริง ๆ แล้วออกจากกรอบจริงๆเนี่ยก็คือประมาณวันที่ 7 เห็นไหมเมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดในช่วงใดให้เราตีกรอบเอาไว้เลยนะคะตีกรอบ time frame วันนี้เทรดยากจัง เราลากกรอบไว้เลยให้เราหยุดนะ ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยตังหมดแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ up trend นะคะอันนี้เป็น up trend เห็นไหมอันนี้คืออะไร up trend และนี่คืออะไร sideway นะคะเนี่ยตอนนี้คือต้นเดือนกับปลายเดือนนะคะ เราจะเจออะไร นี่ sideway trend นะคะ ตอนนี้จบ sideway หรือยังยังถ้าจบทำไมต้องมีแท่งเทียนทะลุไม่บนก็ล่างนะคะนะคะ อันนี้คือ sideway trend เห็นไหม ถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยวันที่ 4 วันที่ 5 ที่ลุงอัดวิดีโอเนี่ยรู้สึกอึดอัดจังเลยเทรดแบบไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยแสดงว่าคุณไม่ถนัด sideway แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าโหช่วงนี้เทรดได้กำไรดีจัง แสดงว่าคุณอะไรถนัดอะไร ถนัด sideway นะคะอ่ะนะคะ มันก็จะมีอยู่ up trend sideway trend และ down trend อ่ะคุณถนัดอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณถนัด นะคะในฝั่งของ up trend นะคะหรือ down trend ถ้าได้ up trend down trend มันต้องได้นะเพราะมันเป็นเทรนเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าไม่ถนัด sideway ก็ให้หยุดซะสำหรับคนที่รู้ตัวเองว่าเราถนัดอันไหนไม่ถนัดอันไหนแต่สำหรับคนที่มีระบบเทรดแล้วมีวินัยคุณสามารถยืนระยะเทรดได้ คำว่ายืนระยะเทรดได้ก็คือสามารถ อยู่ได้ตลอดทั้งเดือนไม่ว่าคุณจะเจอ up trend คุณก็อยู่ได้ไม่ว่าคุณจะเจอ sideway trend คุณก็อยู่ได้ นะคะคุณจะเจออะไรรูปแบบไหนคุณอยู่ได้อยู่ได้เพราะว่าเราทำไมบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนแล้วก็บริหารเทคนิคนะคะเราอยู่ได้เพราะ3ระบบอ่ะ1ระบบ3เทคนิคนะคะ อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ